วันนี้ผมแวะมาที่หน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมานะครับมาพบกับพ่อค้าหนุ่มคนหนึ่งนะครับซึ่งผันตัวเองมาจากอาชีพเซลแมนครับไปขายน้ำเต้าหู้ก็แล้วทำไปหลายอย่างนะครับจนกระทั่งได้อาชีพหนึ่งที่มาขายของอยู่หน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา
ช่วงดรีมมี่เติมฝันสร้างอนาคต
สวัสดีคุณจอร์จ
สวัสดีครับ
โอ้โหนี่เห็นเขาประวัติเขาบอกว่าคุณนี่เป็นหลายอย่างมากเซลแมนก็เป็นมาแล้ว
ครับผม
ขายอะไรนะครับ
ขายกระดาษทิชชู่ครับ
ไม่ work เหรอ
ไม่ work
แล้วมาขายอะไรต่อ
น้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ครับ
เอามันก็น่าจะดีนะ
ก็ยังไม่ใช่พี่
ไม่ใช่อีกขายอะไรอีก
ก็มีออกตลาดนัด ก็ขายโรตี
โรตีก็ขาย
ครับ
แล้วมาขายของอยู่หน้ามหาวิทยาลัยได้ไงครับ
รู้จักกับเพื่อนเขาเป็นเพื่อนของเจ้าของแผงก็ให้มาลองขายดู
จากอาชีพที่ผ่านมาอันนี้ดีสุดป่ะฮะ
สบายสุดพี่
สบายสุดดีสุดแล้วนี่ข้างหลังนี่ใคร
มีแม่มีน้องสาวแล้วก็มีน้องนักศึกษาฝึกงานครับผม
อ๋อแสดงว่ามีคนเพิ่มขายดีก็ช่วยกันเยอะๆอย่างนี้ก็มีรายได้ดี
ครับพอได้ครับผมทั้งวันทั้งวัน
พอได้เนาะ แต่ร้านทำไมเก่าอย่างเงี้ย
ไม่มีเวลาตกแต่งพี่บอกตรง บอกตรงๆครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้เราแต่งให้เอาเป็นพอเป็นจุดเด่นหน่อยแล้วกันเนาะ
ครับผม
อ้าววันนี้มาทั้งครอบครัวเลยถ้าเกิดอยากจะมาชิมกาแฟร้านนี้มาได้ร้านอยู่ที่
หน้ามหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาครับผมเจ็ดโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มครับผม
คิดดีกาแฟโบราณนะครับวันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ครีมเทียมดีมี่นะครับมอบให้ทางร้านนะครับเอาไว้ใช้หกเดือนเลยนะครับส่วนร้านก็แต่งให้เรียบร้อยนะครับเอาพอสะดุดตานะฮะเติมฝันสร้างอนาคตกับดีมี่ครับ
สนับสนุนโดยเติมฝันเต็มรสกับครีมเทียมดรีมมี่ ช่วงทัวร์ลงพุงสนับสนุนโดยเติมฝันเต็มรสกับครีมเทียมดรีมมี่
ตี๋อ้วนชวนหิวเติมฝันเต็มรสกับครีมเทียมดีมี่นู่นอยู่บนชิงช้าเลยคุณผู้ชมครับวันนี้มีน้องผู้โชคดีนะครับเป็นสาวน้อยน่ารักชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อไอซ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โพสต์มาในข้อความตี๋อ้วนชวนหิวอยากจะอะไรบ้าง
อยากเล่นสวนสนุกแล้วก็กินข้าวผัดปูจานเดียวอ่ะพี่ตี
อุ้ยตายมักน้อยแค่ข้าวผัดปูเหรอกระจอก
โอ้ยพี่ตีข้าวผัดปูอลาสก้า เคนยาปูญี่ปุ่นขาใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนั่นไม่ไหวจ้ะจานละห้าหมื่นแล้วที่พูดมาแค่ทาราบาก็ล่อไปหมื่นกว่าแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่หาร้านอาหารซีฟู้ดอร่อยอร่อยแต่เพชรบุรีให้กินแล้วกัน
ได้ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ Santorini Park นะครับคุณผู้ชมชะอำเพชรบุรีที่นี่สวนน้ำสวนสนุกโอ้โหถ่ายรูปก็ได้เครื่องเล่นเยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวเราไปเล่นที่เราแบบว่าอยากจะเล่นแล้วกันนี่ไหม
ได้เลยค่ะ
อันดับแรกอยากจะเล่นอะไร
นี่เลยชิงช้า
อันนี้ใช่ไหม
ใช่
ได้เลยเหมานั่งสองคนไป Santorini Park อยากนั่งก่อนเลยใช่ไหม
อยากนั่งแล้ว
เหมานั่งแค่สองคนวันนี้นี่เห็นไหมมีฐานะขึ้นเลยสีส้มนุ่นอ่าขึ้นก่อนเลยชิงช้าขึ้นก่อนเลยอ่าขึ้นไปก่อนเลย
อะไรเนาะ
รู้ไหมทำไมผมขึ้นทีหลังเอ้า ชิงช้าไงชิงเป็นคนช้า Be careful for take off.
พี่ติเป็นอะไรคะ
อ้าวสายการบินแกไปทางขึ้น
อ๋ อ
บอก take off <laughs> โอ้โห ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระทึกหน่อย นี่แน่นี่แน่ นี่ แต่ว่าคู่ไหนเนี่ยที่เป็นแฟนกันแล้วทะเลาะกันอย่าตีกันที่บ้านครับมาเสียคนละใบเนอะเป็นไงโอ้โหซัดตุ้มตุ้มตุ้ม จับเรียบร้อยนะครับ มาดูน้องไอซ์กันพร้อมแล้วพี่ไปเลย ไปแล้ว น้องไอซ์บอกว่าอยากจะลองดูหนังเจ็ดมิติเลยนะฮะคนละสองใบ เดี๋ยวไปติดตามดูผมสองคนที่หน้าจอแล้วกันนะ โอ้ ที่ซานโตรินีนะฮะที่นี่โอ้โหมีเครื่องเล่นเยอะแยะเลยลองแวะมาแล้วกันวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะฮะแล้วปิดท้ายกันบ้านผีน้องไอซ์ไม่กลัวผีใช่ไหม
ไม่กลัว
โธ่พี่ก็ไม่เคยกลัวเรื่องผีเนี่ยเดี๋ยวได้เข้าไปพิสูจน์ด้วยกันเลยอ่าว่าแต่เดี๋ยวเอาตั๋วตั๋ว อุ้ย ใบหนึ่งคนหนึ่งใช่ไหมครับโอ้ตายเหลือใบเดียวเองอะ
มอบให้หนูเหรอ
เออพี่สละให้แล้วกันแหมไม่งั้นนะพี่ได้พิสูจน์ความเป็นแมนแล้วพี่ได้กลัวผีที่ไหนไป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 อ่าบัตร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 ไปเออให้เขาไปเออเข้าไปเลย
จริงปะเนี่ย เอาแล้วพี่ตี
แม่ไม่เป็นไรมันบัตรไม่มีไงแหมถ้ามีพี่เข้าแล้วโอ้ย วันนี้มาร้านชมทะเลนะครับคุณผู้ชมร้านนี้เนี่ยดูบรรยากาศซะก่อนโอ้โหติดทะเลเลยนะฮะนั่งกินวิวก็อิ่มแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้เตรียมมาให้น้องไอซ์เลยนี่ข้าวผัดปูนะฮะส้มตำปูม้านะครับนี่แล้วก็ยังมีปลาหมึกผัดไข่เค็มนะครับแล้วก็ผักบุ้งชาววังทอดกรอบเนื้อปูผัดผงกะหรี่ปลากระพงทอดน้ำปลาร้านนี้เนี่ยโอ้โหเขาทอดได้ฟูตัวใหญ่มากแล้วก็นี่ต้มยำรสพิเศษนี่เป็นต้มยำสามสี วันหิวจิริงๆ
ว
กินฟรีเที่ยวฟรีกับทัวร์ลงพุงเพียงถ่ายรูปกับครีมเทียมคอฟฟี่ดรีมมี่แล้วบอกมาเลยว่าฝันอยากกินอยากเที่ยวที่ไหนส่งมาที่ตู้ปนสามสามปนจยานนาวากรุงเทพหนึ่งศูนย์หนึ่งสองศูนย์แล้วมาเติมฝันเต็มรถกับครีมเทียมดรีมมี่ด้วยกันนะครับ
ร่วมสนับสนุนโดย Quality Express ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ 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 Mosquito Magnet Black Hole นวัตกรรมเพื่อชีวิตและสิ่งแวดล้อม สินเชื่อออมสินบ้านแลกเงินโทร หนึ่งหนึ่
หนึ่งหนึ่งห้า ยาหม่องน้ำตราถ้วยทองไปไหนไปด้วยช่วยบรรเทา
วันนี้นะครับต้องขอบคุณร้านชมทะเลมากเลยนะครับให้รายการตี๋อ้วนชวนหิวนะครับพาผู้โชคดีมาอิ่มท้องคุณผู้ชมมาได้นะครับร้านนี้มาไม่ยากอยู่ที่ไหนครับ
เอ่อถ้ามาจากกรุงเทพนะคะ เลยโรงแรมดุสิตธานีประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ ก่อนลอดอุโมงค์ไปทางหัวหินนะคะ
แล้วถ้าเกิดดูรายการตี๋อ้วนชวนหิวมามีส่วนลดให้ไหมครับ
มีส่วนลดค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าอาหารนะคะ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาเป็นต้นไปค่ะ
นานผมขอให้แล้วคุณผู้ชมแวะมาทานแล้วกันนะฮะวันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์ครีมเทียมดีมี่นะครับมอบให้พี่ม้อยแล้วก็ทางร้านชมทะเลเนี่ยเอาไปทำเครื่องดื่มอร่อยๆนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ